สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อเอิญ เป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ในฮอกไกโดนะ วันนี้เรามาหาเพื่อนที่จังหวัดไอจิค่ะ เป็นเพื่อนสมัยมหาลัยที่ไทย
นี่จ้า ถ่ายกันเอง โอ้เธอเราบอกว่าอย่าแต่งตัวเลิศดังวะต้องลากไปบ้านเธอสามสิบนาที
ใช่ สู้ๆ
ใช่แล้วค่ะ บ้านเพื่อนเราอยู่ห่างจากสถานีไป สามสิบ นาทีด้วยการเดิน ปกติแล้วเพื่อนเราก็จะปั่นจักรยานมานี่แหละ ใช้เวลาประมาณ สิบ นาที แต่เพราะว่าต้องเดินมารับเรา แล้วที่ญี่ปุ่นเขาก็มีกฎหมายว่าห้ามซ้อนจักรยานนะคะ เลยต้องพากันเดินแบบนี้ค่ะ สามสิบ นาทีแน่ เพื่อนเราคนนี้ชื่อว่าซน แต่ปกติเราก็ไม่เรียกชื่อเล่นหรอก เราจะเรียกชื่อจริงของเพื่อน เพื่อนชื่อว่าพจีค่ะ เราเจอกับพจีที่มหาลัยหอการค้า เราเรียนเอกมนุษย์ญี่ปุ่นด้วยกัน พอเรียนจบแล้วก็แยกย้ายกันไป เรามาทำงานที่ฮอกไกโด ส่วนพจีก็มาเรียนภาษาที่นางโกย่า พอเรียนจบแล้วก็หางานทำต่อ ตอนนี้เรากำลังเขียนบทความเรื่องเพื่อนของเราเลยค่ะ ไว้ถ้าเราได้ลงบทความแล้วเราจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะ งานของพจีคือการเป็นล่ามโรงงาน ใครสนใจเข้าไปอ่านชีวิตของพจีก็เข้าไปที่เพจนี้ได้ เป็นเพจที่พจีดูแลเองเลย ทุกคนจะเรียกว่าซนก็ได้นะ ไม่ต้องเรียกว่าพจีเหมือนเราก็ได้ แต่เราติดไปแล้ว แล้วพจีก็เป็นหนึ่งในเพื่อนไม่กี่คนที่เราไม่กล้าพูดกูมึงด้วย เราก็เลยเรียกกันว่าเรากับเธอ มาแล้วค่ะ ถึงบ้านเพื่อนเราแล้ว บอกไว้ก่อนเลยนะว่าเพื่อนเราชอบอะไรแบ๊วๆแล้วก็สีชมพูมากๆ เตรียมตัวรับความน่ารักไว้ได้เลย ด้วยความที่พจีอยู่ในเมืองใหญ่ ห้องอพาร์ตเมนต์ก็เลยจะเล็กๆแบบนี้นะคะ นี่ถือว่าเป็นปกติแล้วค่ะ ญี่ปุ่นเป็นประเทศเล็กๆ แต่มีประชากรมากถึงหนึ่งร้อยล้านคนเลย เพราะฉะนั้นที่อยู่อาศัยก็จะไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ โดยเฉพาะในเมืองแล้วยิ่งเล็กมากๆ เราเองก็เพิ่งเคยเห็น เพราะว่าเราอยู่ในฮอกไกโดที่มีพื้นที่โคตรกว้าง เข้ามาในบ้านเพื่อนเราก็แอบไม่ชินเหมือนกันค่ะ เพื่อนเราเป็นคนชอบแฟชั่นชอบแต่งตัว อยู่คนเดียวแต่รองเท้าสิบกว่าคู่ มีเพื่อนบอกว่าแอบทิ้งไปหลายคู่แล้วนะ เพราะว่าไม่มีที่เก็บ ตอนแรกเราจะซื้อของกินมาฝากเพื่อน แต่เพื่อนบอกว่าไม่ต้อง เพราะที่บ้านของกินเต็มเลย เราก็เลยมาฝากท้องบ้านเพื่อนหนึ่งวันค่ะ ทั้งหมดที่เราถ่ายมาได้รับการอนุญาตจากเพื่อนเราหมดแล้วนะ เพื่อนเราเป็นคนโชว์เองเลยแหละ ดูสิ เธอดูนี่ เธอดูนี่ นู่นนี่นั่นเพื่อนเราก็แนะนำทั้งหมดเลย เพื่อนบอกว่าเห็นห้องแคบแบบเนี้ย ห้องข้างๆอ่ะคนเวียดนามอยู่กันตั้งสามคนแน่ เพื่อนเราบอกว่าขนาดอยู่คนเดียวยังรู้สึกว่าเล็กเลย ไม่น่าเชื่อว่าคนเวียดนามจะอยู่กันได้ แล้วเพื่อนเราก็ชอบ My Melody มากๆค่ะ ดูสิ สะสมเต็มเลยอ่ะ ด้วยความที่ห้องแคบ ของทุกอย่างจะมีที่เก็บหมดเลยค่ะ อย่างตรงนี้เป็นบันไดก็มีช่องเก็บของด้วยเหมือนกัน เพื่อนเราแบ๊วเนาะ ขนาดที่ตากถุงเท้าตากกางเกงในยังน่ารักเลยอะ ดูดิ จริงๆแล้วเพื่อนบอกว่าชั้นเนี้ยมันเป็นเอาไว้สำหรับนอน แต่ถ้าเพื่อนเรานอนด้านบน แล้วด้านล่างมันก็จะต้องเอาของมาวางกองข้างล่างหมดเลย ซึ่งมันทำให้ห้องยิ่งแคบ เพื่อนก็เลยเลือกที่จะเอาของไว้ข้างบนแทน เวลานอนค่อยเอาที่นอนมาปูข้างล่าง เพื่อนเราบอกวันนี้จะทำอาหารไทยให้กินค่ะ แต่อย่าเรียกว่าทำเลย เรียกว่าอุ่นเอาดีกว่า เพราะว่าเพื่อนเราก็ซื้อเอา นี่คือห้องส้วมค่ะ บ้านของคนญี่ปุ่นจะมีห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องส้วมแยกกันนะคะ จะไม่มีบ้านไหนที่มีห้องน้ำกับห้องส้วมรวมกันค่ะ ด้านล่างของชั้นเมื่อกี้เป็นที่เก็บของ เพื่อนจะเอาไว้เก็บที่นอนหรือว่าฟูตง ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นปกติมากเลยค่ะ คนญี่ปุ่นเขามักจะนอนฟูกกัน ฟูกพวกนี้นิ่มมากนะคะ อย่างบ้านเราเองก็ไม่มีเตียง เราก็นอนฟูกเหมือนกันค่ะ เพื่อนเราเก็บของเป็นระเบียบมากเลยอะ บ้านเรากว้างกว่ามากๆ แต่บ้านเราโคตรรก การมาบ้านเพื่อนแบบนี้ก็ช่วยเป็นแรงบันดาลใจในการเก็บบ้านเหมือนกันเนาะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะตั้งโต๊ะกินข้าวกันแล้ว ในระหว่างที่เอาโต๊ะมากางกินข้าว เพื่อนก็นึกขึ้นได้ แล้วก็แนะนำตู้เสื้อผ้าให้เราดู ทุกคนดูเสื้อผ้าเพื่อนเราดิ มีแต่แนวน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอะ เพื่อนเราเป็นคนไม่เสียดายเรื่องการซื้อของนะคะ เสื้อผ้าที่ญี่ปุ่นไม่ใช่ราคาถูกๆเลย ยิ่งสไตล์น่ารักน่ารักแบบนี้ราคายิ่งแพง แล้วเพื่อนเราก็เป็นคนซื้อเสื้อผ้าบ่อยมากๆ พาจีบอกว่าเคยขนเสื้อผ้าไปขายร้านมือสอง แล้วร้านมือสองเขารับซื้อถูกมาก ห่อไปเป็นถุงเบ้อเร่อ ได้กลับมาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แต่ไหนๆก็ขนไปแล้วก็เลยจำเป็นต้องขายทั้งๆที่ไม่อยากขาย จริงๆเรื่องของพาจีน่าสนใจมากเลย อย่างที่เราบอกว่าเรากำลังเขียนบทความ ขอเวลาเรียบเรียงนิดนึงนะคะ เล่าคร่าวๆเลยก็คือ พาจีย้ายมาเรียนที่นาโกย่าเมื่อสี่ปีที่แล้ว มาเป็นนักเรียนของโรงเรียนสอนภาษาเนี่ยแหละ พอเรียนจบ ก็อยากจะเริ่มหางานทำ เพราะว่าอยากอยู่ที่ญี่ปุ่นต่อ การมาญี่ปุ่นด้วยวีซ่านักเรียน พอเรียนจบแล้วเขาก็จะมีระยะเวลาในการหางานให้ด้วย พาจีได้วีซ่าสำหรับหางานหกเดือน แต่โชคร้ายที่ตอนนั้นเป็นช่วงที่โควิดเพิ่งเริ่มระบาดพอดี ซึ่งเพื่อนเราก็หางานอยู่หลายเดือนมากเลยค่ะ ตอนนั้นเราก็แอบท้อแทนเหมือนกันนะ แต่เพื่อนเราคือไปสัมภาษณ์บริษัทแล้วบริษัทเล่าไม่รู้เป็นกี่สิบครั้ง จนในที่สุดก็ได้มาเป็นล่ามโรงงานของที่นี่ งานของเพื่อนเราก็คือคอยเป็นล่ามในการดูแลคนไทยที่มาทำงานที่นี่ โรงงานที่ทำเป็นโรงงานผลิตขนม เวลาคนไทยมาทำงานแล้วมีปัญหาอะไรเพื่อนก็จะช่วยคุยให้ แล้วก็มีการแจ้งปัญหาในการทำงานให้กับเจ้านายคนญี่ปุ่น เราก็ยินดีกับเพื่อนด้วยมากๆเลยค่ะ เราว่างานเนี่ยมันโอเคแล้วนะ มาดูบ้านเพื่อนเราต่อ พาจีบอกเราว่าด้วยความที่บ้านมันแคบ อะไรที่ห้อยได้ก็ต้องห้อย อะไรที่วางซ้อนกันได้ก็ต้องวางซ้อนกัน อุปกรณ์ต่างๆพวกนี้ก็เลยจำเป็นมากๆ บ้านเพื่อนเราทุกอย่างมันเป็นสีชมพูจริงๆเนาะ ขนาดฟองน้ำล้างจานยังเป็นสีชมพูเลยอะ เราเองก็เพิ่งสังเกตเห็นนี่แหละ ส่วนตะแกรงเหล็กอันนี้เป็นตะแกรงเหล็กพับ ปกติจะพับเก็บไว้ พอตอนจะล้างจานก็เอาออกมากาง แล้วก็เอาถ้วยชามมาคว่ำไว้แบบนี้ ช่วยประหยัดพื้นที่ได้มากๆเลย ไม่ต้องซื้อที่คว่ำจานมาวางให้เกะกะด้วย นี่คือจักรยานของเพื่อนเราเองค่ะ เพื่อนจะเอาไว้ปั่นไปทำงาน แล้วก็เอาไว้ปั่นเวลาไปสถานีรถไฟด้วย เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปเที่ยวกับเพื่อนอีกนะ เดี๋ยวจะเอามาเล่าต่อในคลิปหน้าค่ะ พาจีบอกว่าตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ของรถไฟ เจ อาร์ เขาเลยให้จอดฟรี รถจักรยานพวกนี้ก็มาจอดฟรีกันทั้งนั้น ก็เป็นผู้คนที่เขามาใช้บริการรถไฟนี่แหละ เอามาจอดทิ้งไว้ พอไปทำงานหรือเรียนกลับมาเสร็จก็ปั่นกลับบ้าน ถือเป็นชีวิตปกติของคนเมืองใหญ่เลยค่ะ ในวิดีโอนี้ก็คือวันที่ สาม มกราคม ที่นี่ไม่มีหิมะเลย ต่างจากบ้านเราในฮอกไกโดมากๆ ที่อากาศติดลบแล้วก็หิมะตกหนัก ปั่นจักรยานแบบนี้ไม่ได้เลยค่ะ ไว้เราเอาเรื่องเพื่อนเรามาเล่าให้ฟังอีกนะ ไปแล้ว